What you know about rolling down in the rolling in the
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์มสายจกแม็คโครซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูการทำงานของเจ้า Komatsu PC 200 รุ่น 8 อยู่กับทีมงานโชคศิลานะครับ อยู่ที่บ่อลูกรังครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พามาชมงานตักลูกรังใส่รถ6ล้อดั้มนะครับ เป็นงานลอกนาครับผม เที่ยวแรกครับผมเจ้าบอลดั้มซิ่งนะครับ เป็นรถดั้มฮีโน่ยางเก้าครับผม อยู่กับงานลอกนานะครับ บางคนว่าลอกนานี่ เราจะปรับแต่งหน้าดินให้เขาคืนไหมนะครับ หน้าดินนี่ก็เอาคืนไว้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ก็ลอกเอาเฉพาะหินลูกรังนะครับ หน้าดินก็เอากองไว้พอลอกเสร็จก็ปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งให้เรียบนะครับผม บ่อลูกรังทุกวันนี้ก็ได้ซื้อนะครับผม ซื้อราคาต่อไร่นะครับ ก็แล้วแต่บางพื้นที่นะครับผมบางพื้นที่ลูกรังหนาก็ซื้อแพงนะครับ ไปแล้วครับผมเจ้าบอลดั้มซิ่ง เปิดเที่ยวแรกของคลิปเลย บรรยากาศครึ้มๆครับท่านผู้ชม มาชมกันอีกคันครับผม รถดั้มแต่งซิ่งแต่งสวยแต่งหล่อ ฮีโน่เมกาซีรีส์500 นะครับ FG8J ตัวนี้ 212 แรงม้านะครับผม รถดั้มแต่งซิ่งแต่งสวยยางเก้ายางพัน แหม่แต่งสไตล์แบบเรียบๆครับท่านผู้ชม แบบนี้ก็สวยก็หล่อได้นะครับ เป็นรถดั้มโซนในเมืองครับท่านผู้ชม ยางเก้ายางพันคันใหญ่ๆโตๆเลย มาซื้อลูกลังกับเจ้า Komatsu PC 200 รุ่น 8 ลงบ่อลูกลังแห้งๆครับท่านผู้ชม รถดั้มนี่ มาจากโซนอื่นก็เยอะนะครับ มาซื้อลูกลังด้วยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนี่บางพื้นที่ก็อาจจะลงบ่อไม่ได้นะครับ มีงานก็ต้องวิ่งนะครับผมช่วงหน้าฝน มีหลายเที่ยวก็พอได้เหลือครับท่านผู้ชม ตักแรกครับเจ้าฮีโน่เมกา ส่วนค่าตักก็อยู่ที่ตัก200 บาทต่อเที่ยวนะครับ ค่าตักลูกลังนะครับผม ก็แล้วแต่ว่ารถ6ล้อดั้มนี่จะไปขายเที่ยวกี่บาทนะครับ เพราะแต่ละที่แต่ละโซนนี่ก็ราคาก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็แล้วแต่ระยะทางด้วยนะครับ แต่ส่วนค่าตักก็200เหมือนเดิมนะครับผมค่าตักลูกลังรถ6ล้อนะครับ200 บาทต่อเที่ยวครับท่านผู้ชม เต็มแล้วครับท่านผู้ชมเจ้าฮีโน่เมก้า FG8J นะครับ แม่หุ่นตัวรถคันนี้นี่รูปทรงกระบะช่วงล้อนี่สวยมากเลยนะครับ ลงตัวพอดีกันเลยนะครับ มาชมเที่ยวต่อไปครับผม คันนี้เป็นฮีโน่สิงห์ไฮเทคหน้ายักษ์นะครับผม เป็นรถดั้มยาง825นะครับ สีแดงสวยๆเหมือนกันนะครับผม แต่งแบบสไตล์เรียบๆนะครับ แม่มีแต่รถดั้มแปลกๆทั้งนั้นเลยนะครับมาจากโซนทางอื่นนะครับผม มาซื้อลูกรังด้วยครับท่านผู้ชม ออกตัวมาแล้วครับท่านผู้ชม เจ้าฮีโน่สิงห์ไฮเทคหน้ายักษ์สมอเงินนะครับ แม่ใส่เยอะเหมือนกันครับผม รถดั้มยาง825หุ่นแบบนี้ก็สวยพอดีนะครับ มาชมเที่ยวต่อไปครับผม แม่คันนี้นี่รุ่นเก่าเลย <laughs> ใช่ฮีโน่ KT หรือเปล่า <laughs> ออกตัวไปแล้วครับท่านผู้ชม แหมค่อนข้างใส่เยอะนะครับเที่ยวนี้ มาชมปิดท้ายด้วยเจ้าฮีโน่ซุปเปอร์เสียนะครับผม ฮีโน่ FC นะครับ ตัวนี้นี่ไม่117แรงม้าก็120นะครับ สำหรับฮีโน่ซุปเปอร์เสีย FC นะครับ อ่ะเต็มแล้วครับผมเจ้าฮีโน่ FC Super เสียนะครับ โอ้ไม่ไหวครับท่านผู้ชม นี่แหละข้อเสียของรถดั้มยาง825นะครับ ช่วงหน้าฝนนี่เจอทางหนืดๆค่อนข้างจะวิ่งยากนะครับผม จะสู้รถดั้มยาง9ไม่ได้นะครับ แม่ยิ่งดิ้นยิ่งจมครับท่านผู้ชม ต้องรอเจ้าสโลเหลืองมาดันท้ายแล้วนะครับ เจ้าสโลเหลืองสะกิดท้ายนิดเดียวขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม ส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ฟีล์มสายจกแม็คโครซิ่งด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ